แม่ครับเล่นกับน็อตหน่อยน็อตไม่มีเพื่อนไม่เอาน็อตไม่เอาแม่ไม่ทำงานอยู่น็อตไม่เอา แม่น็อตไม่มีเพื่อนน็อตอยากมีเพื่อนเล่นอ่ะแม่ไม่สนใจน็อตเลยน็อตเซ็งแล้วนะแม่น็อตแม่บอกว่าอย่ากวนไงแม่จะเฮ็ดงาน แม่เป็นอะไรของแม่นะวันเนี้ยน็อตไม่มีเพื่อนน็อตเหงาอ่ะจะเล่นหรือไม่เล่นเนี่ยแม่โมโหแล้วนะ โอ้ยบักน็อตก็ยังว่าแม่สิเฮ็ดงาน ค่ะ
อะไร มาหอมแก้มอ้อนอิหยังอีก โอ๊ย เป็นอะไรของน็อตเนี่ยโอ้ย ยักกวนอยู่ไปอยู่มัน อืม เฮ้ย ให้แม่กินแน่มันเหลือหน่วยเดียวหนึ่ง ไอ้เฉียงกินเป็นนะ อืมกินในมันเนี่ย กินในมันเนี่ย บ่เอา <laughs> ฉลาดทางพังเนาะเอา อันนี้หน่วยบ่ทันไหนไง โอ้ยเอาบ่ถึงหรอกนอด <laughs> สิเอาให้กินอยู่เดี๋ยวอย่าฟ้าว คุณอยู่ทั้งเทิงคุณโดดเอาไปเบิ่งเบิ่งพวนนี่ยังหน่วยหน่อยๆอยู่ หนึ่งพวนยังไง จุบเอา สื่นใจ โอ้มาละบ่ ไปเลาะใส่มาเนาะหัวหน้าเอ้ย จะไปเลาะใส่มา เอา มาแล้วทีเนี้ยพอ บ่ต้องเลย เจ้าไปเลาะใส่มา เอ๊ะมันจะกินฮอดเกาลัดคุณเถอะเอ้า ไปเลาะใส่มาไปเลาะใส่มา เหลือเกินนะเจ้านะมากเลาะซะเหลือเกิน เบิดแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวแม่ปอกกันเหลืออยู่สามหน่วย เดี๋ยวมันแห้งปอกยากอยู่ เดี๋ยว โอ๊ยไปเลาะมาแล้วก็หิวหลดเนาะ เดี๋ยวเข้าใจคำว่าเดี๋ยวบ่ เอาแต่เอากัดทั้งเปลือกเลยเอา นั่นละยำกินรด โอ้ยำเสยวะ <laughs>